สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสนี้ขอแนะนำทุกท่านมาที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลัง มองไปที่พระประธานในวิหารแก้วนะครับ วิหารแก้วนี้เป็นวิหารที่ทำมาจาก กระจกทั้งหมดฮะทั้ง ดูฮะเสา ฝา เพดานเป็นกระจกนะครับ แล้วก็มองอีกซีกหนึ่งลงมานะครับ เห็น หุ่น สรีระของ หลวงพ่อเกษมนะครับ ก็วัตถุมงคลและเครื่องบูชานะครับ ในเครื่องบูชา พระประธาน เครื่องเทียนน้อยนะครับ แล้วก็มี สำริดหุ่นสำริดของพระเกจิ ของประเทศไทยนะครับ โดยรอบนะครับโดยรอบ ครับพระเกจิสำริดนะครับ พระเกจิสำริด รอบ ฝาผนังของพระวิหารแก้ว จากนั้นก็จะมีหุ่นรูปเทวดา ยักษ์ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศสำริด สำริดของเกจินะครับ นี่เป็น รูปปั้นด้านนอกนะครับ ดูหน้าจั่วนะครับ บันไดนะบันไดพระอุโบสถ รูปปั้นภายในวัด เทวดาประจำวันเกิดประจำปีเกิดนะครับ ชวดนะครับปีชวด ฉลู ละกา ปีจอนะครับปี ปีกุล ปีชวด ฉลูขานเถาะนะครับมาลงมาเสงมาเมียมาแววอก แล้วก็จอกุลนะครับ
ขนาดพักเตานี่แหละใช้เป็นปีเลยกว่าจะพัง
ครับอันนี้ระฆังไว้สำหรับ เอามือรูปนะครับรูปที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 เสียงระฆังก็จะกังวานดังขึ้นมา ครับก็ทางด้านนี้จะเป็นเซียนนะ เจ้าแม่กวนอิม นักบวช เจ้าพ่อเขาใหญ่ เจ้าพ่อเสือคงจื้อ จี้กง หลี่เล่ากุง เกียงไทกงสีไตเทียนน้อยเทียนอ้วง สีไตเทียนอ้วง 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 ไซอิ๋ว อรหันต์องค์ปักทะไล อรหันต์องค์ณ จุเถระอรหันต์สุภโทอรหันต์องค์ลาขานะอรหันต์องค์ปัตตะ ยะ องค์วัด จานโตสุโข อรหันต์องค์ปโตโล อรหันต์องค์กายะขาปสุลิ ฤาษี เจ้าแม่อุมาเทวีฤาษีพรหมโลก